ลับหลัง หัน ปึ๊บ
เดึกดื่นค่ำคืน มาเฮ็ดไม้พลองลูกเสือให้บักอ้วน โอ้ย นักเหลาเด้นี่ เหลาเช้าเหลาเย็น
ข้อยก็อันดับ 1 ล่ะ เฮ็ดไม้พลองตะกี้
เพราะว่าเสียทุกอาทิตย์ ก็เลยชำนาญ
กำลังใจ หัวหน้าปื้มต้องเลี้ยงเป๊ปซี่แล้วนี่มื้ออื่น
เฮ็ดไม้พลองนี่แกนี่
พอดีแล้วนี่
ฮูใหญ่ โอเคอยู่ มันฮูกว้าง
นี่คือนี่ อ้วน นี่
ตรงว่าบัด
วิศวกะ
นี่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ถูกว่า โอ้ กาไปยังนี่
เอาดอกอันนั้นติละมาใส่
เอาดอกหน่อย
เอาดอก
เอาดอกมาจอก
ให้มันตรงเด้อมึง โอ้ย พี่กูแฮงหมูมาหม่องแตก
โอ้ ก็
จากนี้ลงมานี่จักเซนครับ
บ่รู้ จอรถ บ่สอดเลย
มีเลิฟพร้อมเด้อันนี้ เลิฟพลอย เลิฟพรว่าซั่น มันไหน เลิฟพร
ต้องลงคาระ
สาวพร ฮักสาวพร
ตัวอยู่เจอ
โอ้ ต้องไปยากตัดเอาเสียก
จะไป
มาแต่นำงัวนำควาย
จะไป
แดงๆ นี่
นี่ นี่ นี่
เออ ลงสองทางนะพร้อมกัน พร้อมกัน ลงพร้อมกัน
ค่อยเย็น
กาแฟข่อยบ่รู้มั่งกาแฟกันละบัด
อ้วน นักลิง
ทั้งเบิด
มือมึงโพงบ่ให้
ยุ่ม
ยางยุ่ยๆ
ยุ่มหม่องนี้ยุ่มเข้าบัน
อ้วน
กุย
เอาไหม เอาไหมกันนะ
แบบกุยดิหม่องนี้
เอาไหม
โอ้ย ให้มันใหม่กว่าหันเนี่ย ให้มันใหม่กว่าหันเนี่ยพ่อ
การต่อเสียกครับ ปั๊บ ต่อเสียกได้สอดหูแล้ว
จุ่มแห้งจุ่มแห้ง นั่นละ
ต่อกัน เล็บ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 
ลงอักขระลง
ลงกินแล้ว
ดินเลียน้ำตัวพี่
เสียกจนเปื่อยเนาะ ถึกน้ำลายบักห่านี่ เห็นบ่
ดึงไว้เห็นหยังให้มันอยู่สักวันตัว
อยู่สักวัน เอาไหม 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 เอาไหม
เวลาเส้นหนึ่ง
เวียกกูเฮ็ดแตะพอสีหุ่นว่าซั่น
ลืมเด้
เออลืมแล้วมันโดนแล้ว
โอ้ ให้มันอยู่สักวันเนี่ยพอ หุ่นว่าข่อยกาแฟข่อยบ่แห้ง หุ่น วันแก็บ
อีกสิเร่งขึ้นนะมาเสียงนี่
เออเอาไปถอดของข่อยเร่งอีกกู
เอาบัดใส่ยาวิเศษ
เดี๋ยว
แปะทั้งข้างไว้ ให้มันตัวกัน อย่าเพิ่งไปดึง
ใบตอนนี้ก็ได้คันมือมึงบ่ฮ้อนน่ะก็บ่จำเป็นต้องมาใส่น้ำลายดอกนี่บ่ได้แล้วที่มึงอยากเฮ็ด มือโพกเลย เอา เอาสาธิตทองจันทร์พันธยาหัด
เดี๋ยวเราให้มันได้ดีก่อน
ยาวุธเด้มีอาวุธ
วันทยาวุธเด้คันบ่มีอาวุธสิวันทยาหัด
ท่านหัดนี่ต้องบ่มีอาวุธ
หม่องนี้มันเสียกมาต้องเราให้หัวหน้าข่อยได้ดีก่อน
บ้านนี้เอาขึ้นไปถือเชือกขาดอีก มากบ่เนี่ยจังจำได้
ยาพุทธ
นี่
เรียบ ยังไงวะ
คือสิเฮ็ดให้เยอะนี่
อันนี้ตามระเบียบตัวพ่อ
ระเบียบพัก
เออเรียกอาวุธ
เรียกอาวุธ
เอา
สายหัน
เรียกอาวุธก่อนเนี่ย วันโอ้แบบบ่เรียบเลยเนาะ กลางวันนี่หยัง
ถอยหลังว่ากูสิล่อมันตีผ่าอยู่มึงอย่างนี้เนี่ยบอกถอยหลังนี่
กิ้วเนี่ยบ่
อยู่เป็นหยังดอก
เงียบอีกที่ล่ะคือเขา
เอาเทียบพันอะไรไว้
มันอยู่บ่ล่ะเย็น
บอกสี่มาหยอด เออมันดึงคนละหมอง
บ่
พวนโชว์แต่ว่า คล้องไปคล้องมาได้นี่ คือผ่านมันล่ะ ถ้าหลังหันกับหลังหันมันมีจังหวะดิ
เดี๋ยวแล้วเนาะบัด
คือ
ซาลีไม่เห็นได้เลย
โอ้ยบ่ซาดีล่ะ
กำลังหัน ปึ๊บ
เดี๋ยว
กำลังหัน
เดี๋ยวว่าเว้ย เอาเกี่ยวไปเลย จังเดียวก้อนหมู มันแบบไหนเอาจำได้บ่ มันก้าวขายังออก
แล้วล่ะ โอ้ย เฮ็ดมันทหารคว่ำเนาะบัด
เอาไป
เรียกกำลังบ่ได้